เมื่อวานนี้นะครับหลายจังหวัดนะครับก็มีการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับแล้วก็ทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ ที่จังหวัดลพบุรีนะครับบริเวณวัดเชิงท่าตำบลท่าหินอำเภอเมืองลพบุรีนายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพระราชสิริวชิระเวทีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีธรรมยุทธเจ้าอาวาสวัดพระนางจามเทวีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2568 โดยมีนางสุวจีสิริปัญโยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีข้าราชการตุลาการทหารตำรวจข้าราชการพลเรือนองค์กรภาคเอกชนและประชาชนชาวจังหวัดลพบุรีร่วมประกอบพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์และสามเณรจำนวน 71 รูปและร่วมพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลจำนวน 71,999 ตัวณบริเวณท่าน้ำวัดเชิงท่าครับ